ศาลหลักเมืองแบบศาลเจ้าพ่อจีนที่ผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยอย่างลงตัว ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อ หรือเทพเฉิงหวง แวะชมทัศนียภาพที่หอชมเมืองสมุทรปราการ ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่นับถือของชาวจังหวัดสมุทรปราการมานานเกือบ 200 ปี แต่เดิมเป็นอาคารทรงไทยโบราณ เนื่องจากมีสภาพทรุดโทรมจึงได้บูรณะสร้างใหม่ เป็นศาลหลักเมืองแบบศาลเจ้าพ่อจีน ที่ผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยอย่างลงตัว หากพูดถึงจุดเด่นของที่นี่คือ ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อ หรือเทพเฉิงหวง ที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเจ้าพ่อถึงมีปากสีดำ
จากคำบอกเล่าของคนในพื้นที่ เขาว่ากันว่าชาวบ้านในสมัยก่อนเป็นคนไทยเชื้อสายจีน นิยมปลูกฝิ่น สูบฝิ่น และมีโรงยาฝิ่น อยู่ข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยจึงได้นำฝิ่นมาเซ่นไหว้บูชาเจ้าพ่อ จึงเป็นที่มาของเจ้าพ่อหลักเมืองปากเปื้อนฝิ่นดำ
นอกจากนี้ภายในศาลยังมีเสาหลักเมืองที่ตั้งอยู่ข้างๆเจ้าพ่อหลักเมือง มีผ้าเจ็ดสีผูกอยู่ที่ตัวเสา ลักษณะเด่นของเสาหลักเมืองคือ การแกะสลักเป็นมังกรปีนเสา มีเกล็ดขาแบบจระเข้และมีซุ้มโค้งโอบครึ่งเสา เปิดด้านหน้า ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองปากน้ำ หลังจากที่ไหว้พระขอพรกันที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้ว นักท่องเที่ยวสามารถแวะชมทัศนียภาพ ที่หอชมเมืองสมุทรปราการ และอุทยานแห่งการเรียนรู้ ที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดสมุทรปราการไว้ทุกด้าน และยังสามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ถึง 360 องศา